สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับมาพบกับโปรโมชั่นดีๆนะของทาง dtac นะครับ ก็เป็น Samsung Galaxy นะ S20 Ultra 5G นะครับ ก็ตรงนี้เขาบอกเริ่มเพียง 8,300 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า 8,300 ของเขาเนี่ยมีรายละเอียดยังไง ซึ่งตรงนี้โปรหมดนะฮะ 31 กรกฎาคมปี 64 นะฮะ ตรงนี้เขาบอกเริ่มเพียง 8,300 เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะ ครับ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่า Samsung Galaxy S20 Series 5G นะฮะ เริ่มเพียง 8,300 ทดลองใช้งานฟรีนะฮะ 4 เดือนนะฮะ ก็คือ YouTube นะฮะ แบบไม่มีโฆษณาคั่นนะครับ แล้วก็ Samsung Galaxy S20 Series 5G เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ เขาก็บอกเลยนะฮะว่าเป็นสำหรับลูกค้า Platinum Blue Member นะฮะ ลูกค้าเก่าแล้วก็ Gold Member นะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็คือสำหรับผู้มีอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปนะฮะ เริ่มเพียง 8,200 พร้อมสมัครแพ็กเกจรายเดือนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ามียังไงบ้างนะครับ กับ ซีรีส์ 21 นะฮะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็เน้นเลยนะฮะว่าต้องเป็นรายเดือนนะฮะ อายุ 12 เดือนขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องชำระค่าบริการล่วงหน้านะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะบอกนะฮะว่าสำหรับผมจะเน้นเป็นแพ็กเกจ 699 นะครับ เพราะว่าเนื่องจากเป็นแพ็กเกจปัจจุบันเขาเรียกว่าเป็นแพ็กเกจที่คนนิยมใช้กันนะฮะ ก็ราคาเครื่อง 27,900 นะฮะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นราคาอยู่ที่ 699 ราคาถ้าเป็น Gold Member นะฮะ ก็จะเป็นราคาเครื่อง 17,800 นะครับ ก็ถือว่าราคาลงมาเยอะเลยนะฮะ เป็นหมื่นเลยนะครับผม ประมาณ 10,000 บาทนะครับ ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็น ROM นะฮะแรม 8 ROM 128 กิกนะฮะ เดี๋ยวเราขยับไปอีกนิดนึงครับ วันนี้ก็จะเป็น ROM 8 นะฮะ แรม 8 ROM 256 กิกนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็น 699 ราคาเครื่องก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะสำหรับ Gold Member ก็จะเป็น 10,000 นะฮะ 9,800 นะครับ ก็ใช้ 699 แต่ก็เป็น Platinum Blue Member นะฮะ ก็ 18,300 บาทนะฮะ ก็ถือว่าราคายังมาลงมาประมาณ10,000 บาทเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราขยับไปดูรุ่นถัดไปดีกว่าครับ ต่อมานะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ เป็นลูกค้านะครับที่เปิดเบอร์ใหม่ฮะ หรือใช้งานน้อยกว่า 12 เดือนนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะฮะ แต่ว่าต้องมีค่าบริการล่วงหน้าถึง 8,500 นะครับ สำหรับ 2,199 เดี๋ยวดูนะฮะว่าถ้าเป็นนะฮะ เปิดเบอร์ใหม่นะครับใช้แพ็กเกจ 699 ราคาเครื่องถึง 23,900 ก็ถือว่าสูงอยู่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีค่าบริการล่วงหน้า 1,500 นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครใช้และชอบอยู่แล้วนะฮะ ก็จัดได้เลย ต่อมานะฮะ Samsung Galaxy S21 นะครับ ก็จะเป็นนะฮะแรม8 ROM 128 กิกนะฮะ ตรงนี้ 33,900 นะครับ ก็จะมาดูนะครับว่าตัว 699 นะครับ แพ็กเกจนะฮะ ก็ Gold Member เครื่อง 23,300 นะครับ แล้วก็ Platinum Blue Member นะฮะ 21,800 นะครับ แล้วก็เป็นแค่เป็นลูกค้า dtac อยู่แล้วนะฮะ 29,400 ฮะ ผมก็ตรงนี้นะครับ ต้องเป็นลูกค้าเก่านะครับ ที่เป็น Gold Member อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าราคาโดนเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ก็เป็น Samsung Galaxy S21 Plus นะฮะ ก็จะเป็น RAM 8 ROM 256 กิก ซึ่งผมอะ คิดว่าการซื้อรุ่นนี้เนี่ย ก็ถือว่าหน่วยความจำนะ ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะ ก็ถ้าใช้แพ็กเกจ 699 บาทนะฮะ ราคาถ้าเป็นแพ็กเกจนะฮะ เป็น เขาเรียกว่าเป็น Gold Member นะฮะ จะอยู่จ่ายค่าเครื่อง 25,300 แล้วก็ถ้าเป็น Platinum Blue Member นะฮะ 23,800 ฮะ ซึ่งราคาก็ diff กันอยู่นะ เพราะว่าเนื่องจากราคาค่าเครื่องเนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่า อันนี้เป็นเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ก็ 31,900 นะครับ ส่วนตัวผมไม่ประทับใจนะฮะ ตรงนี้ก็ อยู่ที่ว่า แต่ตรงนี้เขาบอกนะฮะว่าสำหรับลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะฮะ จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 6,000 บาทเลยทีเดียวนะฮะ ตรงนี้ก็เฉพาะ online store ด้วยนะครับ ก็ติดต่อนะฮะ dtac นะครับ www.dtac.co.th นะฮะ ท่านก็สามารถที่จะได้เพิ่ม แต่ตรงนี้ท่านต้องชำระล่วงหน้านะครับ ก็ถ้าตรงนี้เนี่ยย้ายค่ายมาท่านใช้ราคา 699 ลดค่าย้ายมาปุ๊บอีก 6,000 นะฮะ ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่เครื่อง 25,400 นะฮะ แต่ท่านต้องชำระล่วงหน้าถึง 1,500 นะฮะ ตรงนี้ต้องคิดดีๆนะครับว่าท่านอยากย้ายมาหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับเป็น Samsung Galaxy S20 Ultra นะฮะ อันนี้ก็เป็นจอใหญ่มากกว่าเดิมนะครับ ก็ราคาค่าเครื่องนะครับ 39,900 นะฮะ ราคาเต็มนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูแพ็กเกจ 699 นะครับ ตรงนี้เนี่ย Gold Member จ่ายค่าเครื่อง 28,300 นะครับ แล้วก็ Platinum Blue Member นะฮะ จ่ายค่าเครื่อง 26,800 เลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูนะฮะ ตัว แรม 12 นะฮะ ROM 256 กิกนะฮะ ตรงนี้ก็ ถ้าจ่าย2ค่าเป็น 699 แพ็กเกจนะฮะ ก็ราคาค่าเครื่องเป็น Gold Member 30,300 นะครับ แล้วก็ Platinum นะฮะ Blue Member นะฮะ 28,800 นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย จากตรงนี้เนี่ยคือราคาเครื่องนะฮะ ลดถึงประมาณ 12,000 บาทเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าเกิดว่าผมมองว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะได้มือถือนะครับแพ็กเกจเหลือๆดีๆนะฮะ อ๋อเขาเรียกว่าหน่วยความจำเหลือๆสินะ ตรงนี้เนี่ยก็เกมลื่นๆนะฮะ ก็ถือว่า น่าสนใจมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูต่อครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกค้านะครับ ส่วนของที่เป็นใครสนใจนะฮะมาติดต่อนะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าเป็น dtac อายุใช้งานนะฮะน้อยกว่า 12 เดือนนะครับ หรือเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็ลูกค้า ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ก็ราคาเครื่องถือว่าสูงเลยทีเดียวนะฮะถึงแม้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้านะครับ ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะฮะมาจากค่ายอื่นนะครับ ผมก็มองว่าราคานะครับ ก็พอๆกับที่ลูกค้านะฮะเขาเรียกว่าเปิดเบอร์ใหม่เขาเรียกว่าเป็นลูกค้า ของเก่าของทาง dtac นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าท่านก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับว่า ในส่วนลดที่ท่านได้กับราคาเนี่ยแบบไหนมีความคุ้มค่ากว่ากันนะครับผม ก็ สำหรับตรงนี้นะครับก็รีบหน่อยนะครับ หมดเขต 31 กรกฎาคมปี 64 นะครับ ก็ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย แล้วเกิดว่าใครมีคำถามอะไรนะฮะ สงสัยยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ